สวัสดีครับ มื้อนี้มาจี่หอยครับมื้อนี้ สวัสดี FC ทุกคนด้วยเด้อครับพี่น้อง มาครับ มาเด้อครับ จี่หอย ได้เวลาจี่หอย ยามหนาว เข้าหน้าหนาวแล้ว หอยก็เป็นตากินขนาดครับ อันนี้หอยในห้วยครับ หอยในห้วย หอยในห้วยแคนของเราที่ถ่ายเมื่อวานนี้นะครับ นี่ครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลย เอามาปิ้งจ้ำแจ่วพี่น้อง ปิ้งจ้ำแจ่ว เอาหัวมันมากิน หาอะไร
หน่อไม้ oil for you oil fry บ่มี
อื้อหือ ฟดบอก
ใส่เห็นอันที่ยังดัง
ไม่หยัง ข่อยเอาผ้าได้ฟันเอาเป็นเศษ นะครับผม ฟังเสียง ฟดออก ออก ออก
เป็นยาวๆ ไหน
เจ้าสิเบ็ดหยัง
ขายของเหรอวะ
โอ้
หาเงินแล้ว ทำงานมาพอใช้ ขอหน่อย
อื้อหือ แดงจึ่งขึ่ง ไฟ เผาเอาครับ บ่ได้จี่ครับ เผา มันจั่งแซ่บ โอ๊ย เอ้า ตกซ้ำ กับข้าวก็มีหลายอย่างอยู่นะครับ ปิ้งปลาข่อพี่น้อง ปิ้งปลาข่อเฮ็ดแจ่ว ปิ้งปลาข่อแจ่วปลาแดก ป่นปลา ป่นปลา ปิ้งบักลิ้นไหม้ครับ นึ่งผัก โอ้ย คักคัก นี่ เดี๋ยวมาเบิ่ง เนี่ย หอยอ้าแล้ว อ้านี่แสดงว่าได้แล้วครับ นี่ตัวนี้ หน่วยนี่ เสร็จแล้วหนึ่งลูก ตัวใดอันปากหลุดนี่แสดงว่าสุกแล้วเด้อครับ เฮาก็สิงุ้มไว้ให้น้ำเขาออก ตัวไหนสุกแล้ว เขาจะอ้าปากนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหอยกลายพันธุ์เด้อครับ หลายอยู่นี่นะ คล้ายๆเชอรี่นะครับ เชอรี่ผสมหอยปัง หอยปังก็มีครับ หอยปัง นี่ครับลูกนี่ นี่หอยปังนะครับ หอยปังนี่อร่อยมาก บอกเลยครับ อร่อยสุด เออ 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 เหือ เหือ หอยระเบิด
เจอหอยงาค่ะ
หอยตำ เห็นอยู่บ่ครับเมื่อกี้นี่ ฟงไปใส่ละ พุ้นน่ะจนหลุด
บ่ติดแล้ว โอ้ย โอ้ย ถืกตีน
หอยระเบิดครับ ตอนนี้ สถานการณ์ตึงเครียดครับ หอยระเบิด เราต้องเอาออก ดำปิดปี บ่เป็นหยังครับ เปลือกมัน ข้างในก็คือเก่าครับ นี่ เสร็จแล้ว แล้วบ่าวพีก็สิไป